หลายเจ้าครับวันนี้หลายเจ้าเครื่องเสียง อันนี้สี่ channel ครับตัวนี้ มีคอร์สด้วย ฮะ
ออกแล้ว
อันไหนออก เออนั่นออกแล้ว
เออเออเจซีคือเนี่ยเว้ย
คันเมื่อกี้เสียงออกแล้วครับจูนใหม่ แล้วยังมือเข้าไป แจ็คยังให้ไปทั้งบุญปะ ไป <laughs> เดี๋ยวพาเดินดูตู้ครับ มาทั้งทีต้องเดินดู power ด้วย อันนี้ของแม่อย่างนะ เออผมลืมแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ power อันนี้แบรนด์อะไรผมก็ไม่รู้ด้วย ฮะ เอ็ม ที ยี่สิบเอ็ดบ่นี่ เนาะไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดเนาะ ยี่สิบเอ็ดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้ว คู่ขางขางละดอกวันนี้ ไปเอายัง
ชิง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 
มาแล้วด้วยเบิร์ด
ชิงชิง
มาแจ็ค
ทราบข่าวว่าหมอลำดอนมาอยู่ใส่น้องหมอลำดอนเนาะ
ใส่
มาหาน้องภูมิหน่อยเนี่ยหมอลำดอนหมอลำดอน เว้ยเว้ย
โอ้ สายใหญ่ๆแห้งมา
ครับขอบคุณทุกแรงใจนะฮะขอบคุณพลังน้ำใจพี่น้องบ้านเราแล้วก็
โอ้สายเป็น
มาร่วมตัวกัน
เป็นหุ้มครับสีใสๆ
ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดีสร้างความทรงจำดีๆนะ ครับวันนี้นะครับ ทางช่วงบ่ายเราจะมี
ใส
โชว์อีกหลายๆนะฮะที่วางอยู่นะฮะ
อ๋อ อันนี้เหรอ
ที่ไปจากสายตาพี่น้องอยู่นะครับเครื่องเสียงหลายๆชุดเลย
หัว
ได้
ใส่
นะครับ
แนวทางอีกแล้วกู
ขอบคุณ
ในแนวทางเหรอ
มากๆนะฮะ
ใส่
แหมตัวแยกมันไหม
อ๋อ
ขอบคุณไปยังแม่ครัวด้วยนะครับ
เป็นตัวตัวแยกเสียง ตัวตัวเสื่อมเนาะ
แม่ครัวใครยังโสดชูสัก
คืออยู่เนาะ
นี่
กระเบือหน่อยแล้วโอ้โสดทุกคนเลย
หัวแยกหัวแยก
ขอบคุณด้วยนะครับ ครับบริการ
หัวแยกครับ
อาหารนะฮะส้มตำนะครับ
เดี๋ยวดูด้านหลังไปก่อน
รับรองส้มตำเจ้านี้นะฮะ
นี่ อันนี้ ซีแอล
แซ่บไปถึงตีห้าเลย
ค่ายซี แอล โอ้นี่ เสื่อมแยก
แต่วันนี้ขายแค่สองพันสองพันหนึ่งร้อยอ่ะไม่รวมตะเกียงถ้าเอาตะเกียงก็จะสองพัน
ครับงานนี้ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะฮะให้ทีมงานออฟซาวของเรานะครับ
นี่ครับด้านหน้า อันนี้เป็นค่าย ซี แอล ครับตัวนี้
มีคนสนใจอยู่สิบสองใบ
ว่ามีงาน demo งานดีๆนะฮะ
ดังแรงอยู่ครับ ดังดีอยู่ดังแรงด้วย
จึงจัดเป็นครั้งที่สองเลยนะครับ วันนี้นะครับ
อ๋อ
ขอบคุณ
<laughs>
อ่า เอฟ ซี ทุกคนเลยเรียก เอฟ ซี ดีกว่าเนาะ <laughs> ทันสมัยหน่อยนะฮะมา ช่วยกันชมช่วยกันติชมได้นะครับช่วยกันติชมได้ติเพื่อก่อเนาะอ่าครับ
เสียงใหญ่เสียงลึกด้วยครับ อันนี้ใส่ดอกอะไรครับนี่
ขอบคุณ มากๆนะครับ
ต่อตุ้มตาม
อ๋อดอกตูมตาม คือกันเลยตาม
ขอบคุณเที่ยงตรงด้วยนะทีมงานของดำ
อืม
<laughs> มาตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วครับไม่ยอมไปไหนแล้วฮะเมาค้าง
รัดอันนี้ด้วยตัวมันตัวมันไหล ปกติไม่เคยใช้สายรัดเปิดที่ไหน
หนังดีเนาะ
ยืมดอกอะไร
<laughs>
อาเที่ยงเจอกันอีกทีนะฮะมาเที่ยงแล้วครับ
อันนี้ก็ของฝั่งนี้ครับ
บ่ายโมงบ่ายโมงครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับทีมงานออฟซาวนะครับเอาโอเคยังครับอาจารย์ครับ
อันนี้ของอันนี้
อ่าลงศูนย์เนี่ย วันนี้นำเดอะสตาร์นะครับตัวจริงเสียงจริงนะฮะ กับดูในเฟซอาจจะขาวนะฮะ
ไป
ตัวจริงดำดำ ไม่รู้จะขาวไปเพื่อใคร <laughs> พาหลานชายมาด้วยวันนี้นะฮะน้องเก่ง โย่เฮ้
ฮะแจ็คเดินบนฝั่งนี้ไหม
ครับทักทายกันเพลงได้นะฮะช่วงนี้นะฮะ เฮ้เฮ้ ลา นางเอ๋
อันนี้เป็น power ของ ซี แอล ครับ
ย สาวผู้ฟังนอลำอาย ในหัวใจว่างเนโม คำเออ
เดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งนี้
รูปโบโล พอสมัยขอจองไว้ได้มอละนาง ลาน้องสาว ลาน้องสาวแม่ครัวเสียงแม่เบิง <laughs> คันแม่นใจเจ้าวาง อยากไปนั่ง
ไป
นอกเคียงเธอ หลงละมาแต่นำสา ผู้นำฟัง นอลำอา ผู้นำฟัง
มา
นอลำอา
ไปไปใส่วะ
นอลำอา
พูด เดี๋ยว ไปหาคนรู้จักก่อนเป็น
ฟังเพลงก่อนพี่น้องครับช่วงนี้ฟังลำบวนก่อนนะ
โอ้อันนี้ลืมลืมดู power ครับคันนี้อ่ะ
ปีก่อนครับซับเอวปีนี้ยังสูงกว่า
อันนี้ Vertex มาเลยกับ สี่พันแปดครับ
สาวคนงามจะมาฟังลำกับไผ่นอ
ไป
มีไผ่นอคนที่มาเป็นครูมากับแฟนหรือว่ามาฟังหมอ
นี่ครับคันนี้คันนี้
พี่อยากจะรู้เจ้ามี
ฮะ ไหน
ถ้าเขาเปิดนั่นนั่ง
แฟนหรือยัง หากว่านัก
โอ้ครับคันนี้นั่งนั่งได้ด้วย
ส่งเสียงบอกมา เป็นภาษาที่แปลว่า
เสียงเบสดีนะครับ เสียงเบสดังดีฮะ ดังพอ
คน
ใช่
ข้างๆเขาเป็นแฟนกันเลย
เสียงกลางแรงด้วย
ยังบ่มีคู่หรือว่า
โอ้ถ้าหกไปดิโอ้กระหึ่มเลยแหละ ยี่สิบเอ็ดป่ะครับยี่สิบเอ็ดป่ะ
สงสายตามองจนน้อง
อันนี้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ของลำพ่ออยากโดดเวทีไปว่าร
เอาครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ากันครับ
ำอยาก
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยว ไปนั่งกับแก๊งก่อนครับ
เห็นสาวไหนก็คือเพิ่น ออกมาเวทีไอเป็นกระเทย
ฮะ
อยากเฝ้าน้ำเพิ่นเดผู้สาวโอ้ ย งาม จากน้องลาแก้ว
อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ เออ
ตาวันช่ำคนเก่าก็ลำมีสู่ระบอมีแฟนระบอของวอคุณทำ
ครับแล้วนะ
ท่านต้องห้ามดูพี่เสียงคนจะนำไปเปลี่ยนไปไหน
เออเดี๋ยวกลับตามหลัง
พอ
ไปใส่
เจ้าหยุดวง
บอก
สิมาพออยากลาพักวงอายสิแวะได้บทสาวที่ส่งยิ้มบอกแม่หรือเจ้าบอกแค่เลยผู้สาว
โอ้เครื่องปั่น เครื่องปั่นร้อยห้าสิบ
ส้มตำส้มตำเสียงแน่
แจ็ค กลับก่อนบอก เออเดี๋ยวกลับตามหลัง เออเดี๋ยวไปผูกก่อนไปโยเขาก่อน
ครับดนตรีจีตัวจริงเสียงจริงจากอำเภอกันทรลักษ์พี่น้องครับ
ไปคุณ
บลอครับบลอ
นั่นไปใส่กลับเลยนะ
ครับเลย
น้องใจช้ำสาวมังลำตัวไอ้บอกว่าหัวใจช้ำสาวมังลำตัวไอ้บอกว่ามีงานขนาดจะเริ่มเดิน
เอาครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
สารสมพบไปเป็นสู่คนแก่เปิดเบิ่งเป็นเขาสู้พี่ เลียโตนว่า